ทุกคนดูนี่นะ อันนี้คือมันหนาวแล้วเนี่ย <laughs> Love you ค่ะ ผัดไทยอร่อยเวอร์ค่ะทุกคน คนค่ะ ดูน่ากินไหมคะ อันนี้ให้เขาไปปรุงเอาเอง ทุกคนสภาพอากาศวันนี้ต้องใช้ตัวช่วยอีกแล้วค่ะเนี่ย ต้องยึดตัวช่วยอีกแล้วนะคะ ลม หิมะตก เดี๋ยวเรามายึดตัวช่วยกันเลยนะคะ ต้องล็อก ตรงนี้ไว้นะคะทุกคน ล็อกตรงนี้ไว้ อันนี้ก็มาทำอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้มาพบกับแม่ค้าจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง สภาพอากาศวันนี้ มีลมพายุนะคะ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็พายุหิมะนะคะ ก็กับข้าวก็ทำไว้สามอย่าง ตรงนี้ที่มีผัดมีผัด เอ่อเนื้อน้ำมันหอยแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดแล้วก็ผัดไก่ ไก่ผัดกะเพรานะคะ แล้วก็แกงพะแนงไก่นะคะ ลุ้นการขายทุกวัน ลุ้นอากาศทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว เราไม่รู้ว่าหิมะจะตก ลมจะแรงวันไหนเนาะ ถึงลมจะแรงหนาวแค่ไหนจอยก็ต้องมาทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหน ถ้าเกิดวันไหนลมแรงแรงแรงมากจนเปิดไม่ได้จอยก็ต้องปิด ไปนะคะ แต่วันนี้จอยพอเปิดได้จอยก็เอาไอ้ที่ยึด ไปยึดไว้นะคะ ก็คงพอจะช่วยได้นะคะ วันนี้เนาะก็มาช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Det vinter kommer. Ja. Snart. Det er mye snø i kanskje. Ah. Mm. Ok, takk skal du ha. Ha det bra. ทุกคนจอยจะให้ดู หิมะตกมาแป๊บเดียวเองเต็ม หน้าร้านจอยเลยอะ บรรยากาศวันนี้นะคะทุกคน หิมะตกค่ะ ดูหิมะ เต็มตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย Tusen takk.
Hva
Ha det bra.
Ha det.
แต่งตัวหล่อเชียวลูกค้าใส่สูท ทุกคนวันนี้จอยทำไอเนี่ย แกงพะแนงไก่น่ากินมากแต่ยังไม่ออกสักกล่องเลย Hallo.
God dag.
God dagen.
Det var for varmt i dag, vet du.
For varmt?
Ja, jeg måtte ta av jakka.
<laughs> Å ja.
Nei, det Liste her, jeg vet ikke om du har det inne, men jeg har liste hjemmefra.
Ja, har du
Eh,
Få se.
Pizza vinterrulle. En lunsjboks.
En lunsjboks
En vårrulle.
Scampi, en uh, lunsjboks vårrull og en Scampi også lunsj.
Godkjent.
Ja. Tusen takk.
Ja, det er
Ha det bra.
Ja.
Skal du ha den?
Ja, det
Ja. Ha det. Hei. Vær så god.
Um,
Hvor mange vårruller? Ti stykk.
mm.
Med saus?
Ja, kan du sette sånn?
Ta med hver?
Ja.
Ja. Vil dere ha saus med nøtter eller uten? Uten. På begge?
Jeg kan gå.
Ok.
Ja. Tar det lang tid?
Nei, cirka to-tre minutter.
Ok.
Ja.
Kan jeg få enda en sånn, to stykk sånn innbakt kylling?
Ja.
Ta litt i den må du kake.
Sånn. Tusen takk.
Ja.
Tusen takk.
Ah, tusen takk.
Ha det bra.
Ha det.
ทุกคนดูนี่นะ อันนี้คือมันหนาวแล้วเนี่ย <laughs> Love you ค่ะ ใครที่สงสัยว่า เวลาจะทำอาหารแล้วเอาไว้นานๆน่ะ มันจะอุ่นตลอดเวลาไหมจอยมีอันนี้นะคะ อันนี้มีสามช่องนะ ข้างล่างนี้จะเป็นน้ำนะคะ ข้างล่างจะเป็นน้ำเนาะ เราอุ่นไว้ตลอดเวลาจอยก็เปิดแก๊สไว้ตลอดเวลานะคะ เปิดแก๊สไว้ไฟอ่อนสุดนะคะ มันก็จะ น้ำมันก็จะทำให้อาหารร้อนอุ่นตลอดเวลานะคะ ไม่มี จอยไม่เสิร์ฟอาหารเย็นนะคะ อาหารจะร้อนตลอดเนาะ แต่แค่ผักก็จะเหี่ยวบ้างอะไรบ้างก็เป็นตามธรรมดานะคะ ปกติ เนาะ วันนี้อาหารร้อนไม่ค่อยออกเลย ออกแต่เนื้อผัดน้ำมันหอย ก็ออกอย่างละนิดอย่างละหน่อย เหลือเวลาตอนนี้จะบ่ายสองครึ่งแล้ว จะมีลูกค้าไหมเนาะตอนช่วงอาหารเย็น ขอให้มีหน่อยเหอะจะได้ขายไม่ได้ก็ขอให้พวกนี้มันหมดเนี่ย จะได้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทิ้งเนาะ
Ja, ja. Det var jo drittvær.
Ja.
Jeg må få to porsjoner med, med vårruller, med salat, med
Ja, lilla scampi, ja.
Har du scampi? Ja.
Ja.
Inte värst.
Vi
Ja,
Hva mer skal ha?
Eh, to, to vårruller og to trekanter.
Med litt ris og salat?
Ja.
Ja.
Jeg går for
Hæ?
Ha det.
Ha det bra. Sånn. Hallo. Vil du ha banan?
Ja.
Ja. Sånn stor. Endelig, hæ?
Ja.
<laughs>
Ny boks.
Ja.
Ok. Måtte gå bort fra plastikk du òg.
Sånn.
Tusen
Vær så god.
Ha det bra.
Ha det bra. Du kommer før.
Jeg vet at jeg er litt tidlig ute.
Ja, ja, jeg skal steke nå, da.
Eh, Ok, det er ikke stress.
Ja.
Jeg kan komme tilbake.
Nei, nei. Ja. Nei, jeg steker jo med en gang nå.
Ok, ja.
Det går cirka, ja, vi kan si ti minutter.
Ti minutter.
Ja.
Ja, da går jeg og kikker litt på det.
Mm. Ja.
Ja.
Mm. ลูกค้าสั่งผัดไทยมาก่อนเวลาซะงั้น แม่ค้าจะทำทันไหมคะ อาหารพนังคารี
Ja, ja. Ja.
Ja.
Å, herregud, det var kaldt i dag.
Ja.
Jeg må finne fram vinterklærne.
Har ikke du begynt engang?
Nei.
Ikke enda.
Jeg går med joggesko. Den her jakka er jo ganske varm, men den er ikke sånn.
Ja, men uh,
Den er ikke vindtett.
Nei, den der er ikke vinter.
Hva du lager?
Jeg lager sånn pad thai til uh, sånn stekt nudler. Du lyst på det noen gang?
Ja.
Ja. En gang kan du sende melding.
Jeg skal sende melding.
Ja. Prøv å bestille sånn der ny varmboks. Det er jo fint,
Ja.
syns jeg. Mm. Er du fornøyd med middag i går?
Ja, ja, ja.
Mm.
Den er jo veldig god.
Ja.
Jeg må bare løpe etter noe.
Ja. <laughs> Ha det bra. Heia. Hva du vil ha?
Ja, vi
Selvfølgelig en bakt kylling.
Ja.
Ja, hvor mange person? To?
Eh, tre.
Tre? Tre.
Tre pluss fire
Vårrulle.
vårruller, ja.
Ja. Kommer du om noen minutter?
Ja, jeg blir der bak i bilen.
Seks. Seks, syv minutter. Ja. อืม ผัดไทยอร่อยเวอร์ค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ ดูน่ากินไหมคะ อันนี้ให้เขาไปปรุงเอาเอง ปาร์ตี้ อ่า den der kan du blande sjøl.
Ja. Veldig fint.
Ja. Chili og,
Ja.
og hva det heter, peanøtter.
Sånn peanøtter, ja.
Mm. Vær så god.
Takk skal du ha.
Håper du er fornøyd.
Å, skal kose
Ja, ha det.
ลูกค้าอยู่ตรงเนี้ย ลูกค้าอยู่ข้างหลังร้านมองไม่เห็น Han prøver å vinke, men du så ikke meg.
Nei.
<laughs> Ikke lett.
Prøv å se på klokka fem, seks minutter.
Takk.
Ja, bare hyggelig.
Dere trenger ikke si nei. Nei, ha det. Heia.
Tenkt meg en sånn lunsjstørrelse hvis du vil ha en til.
Sånn um,
Hva har du igjen?
Vil du ha Spiser du litt sterk?
Ja.
Jeg har kyllingwok, den er veldig god.
Ja.
Ja, sånn bitte litt sterk med sånn wok.
Ja, men det går bra.
ทุกคนค่ะตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตรงเป๊ะเลยนะคะ สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่าอากาศข้างนอกตอนสี่โมงเย็นเนี่ย มันจะมืดหรือยังนะคะ สังเกตดูนะคะทุกคน นี่นะคะ หิมะก็ยังตกอยู่นะคะ หิมะก็ยังตกอยู่เห็นไหม <laughs> โอ้ยหนาวนะเนี่ยอุตส่าห์ออกมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะปิดร้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกนะคะ อันนี้คือกั้นไว้ ก่อนเราจะเอาออกเราก็เปิดอย่างนี้นะคะมันจะมีที่ล็อกเนาะ อุ้ยนี่ มันจะมีที่ล็อกแล้วมันก็จะเปิด นี่ค่ะมันจะทำให้ นะคะ ตรงนี้นะ ดู ดูหิมะมัน พัดมาสิ อันนี้ก็ต้องเอา เอาออกนะคะ ก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เอาขึ้นไปเลย แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมานะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเอานี้ขึ้นด้วย นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปค่ะทุกคนดู บรรยากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าข้างในก่อนดีกว่าหนาว โอ้ อะไรจะพัดแรงขนาดนั้น ดูสภาพออกไปข้างนอกแว่นแว่นโอ้ยตายแล้ว โอเคนะคะทุกคนดูหิมงหิมะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจอยจะให้ดูยอดขายนะคะวันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูยอดขายนะคะวันที่หิมะตกแล้วก็ลมแรงมันจะได้เท่าไหร่นะคะ ยอดวันนี้คือ ห้าพันสามร้อยสามสิบ ค่ะทุกคน ห้าพันสามร้อยสามสิบ นี่คือ ขาย ถือว่า วันอากาศแบบเนี้ยจะถือว่าโอเคขายดีอยู่นะคะเนี่ยห้าพันเนี่ยจะถือว่าขายดีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจอยเก็บคงเก็บของเริ่มเก็บของ จอยก็เอาคงเอาของไปเก็บไว้ในรถ ส่วนหนึ่งแล้วจอยก็เอาไปเก็บไว้ในรถแล้วนะคะอันนี้จอยก็มาเก็บเอ่อที่ยังที่เหลือนะคะมาปิดตรงปิดเตาเนาะ แล้วก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้จอยขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอโทษนะคะที่ยกมือข้างเดียวเนาะจอยถือกล้องเองค่ะ สวัสดีค่ะ